วันนี้พวกเรากลุ่ม 5 จะมานำเสนอนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาห้องสมุดหลังจากได้ทำการสำรวจห้องสมุดคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากการที่เราลงพื้นที่สัมภาษณ์ผู้ใช้พบว่าผู้ใช้พอใจในการใช้บริการห้องสมุด ไม่พบปัญหาในการใช้บริการห้องสมุด สำหรับปัญหาที่ห้องสมุดมีคือการที่ห้องสมุดไม่สามารถให้บริการ Library Anywhere ได้เนื่องจากมีปัญหาด้านรถตู้เสื่อมสภาพกับขาดบุคลากรในการทำงานในส่วนนั้น จากการที่เราไม่สามารถให้บริการ Library Anywhere ได้ เราจึงคิดนวัตกรรม Vistual Library ซึ่งนำแนวความคิดมาจาก Virtual School Bank ของธนาคารออมสิน เป็นเกมโลกเสมือนที่สอนให้เรารู้จักการออม
ครับผม Vistual Library นะครับ Vistual Library เป็นสื่อออนไลน์ประเภท Role Playing Game ครับ คือผู้เล่นจะสามารถสวมบทบาทเป็นตัวละครท่องโลกเสมือนจริงได้ และสามารถทำกิจกรรมอ่านหนังสือได้ครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักเพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เล่นที่อยู่ในช่วงวัยเรียน ได้ตระหนักถึงการอ่านหนังสือ โดยเปลี่ยนรูปแบบจากการอ่านหนังสือจริง ๆ ที่อาจจะดูไม่น่าสนใจนะครับ มาเป็นรูปแบบการอ่านหนังสือผ่านการเล่นเกมออนไลน์ท่องโลกเสมือนจริงครับ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้รักการอ่านของเยาวชนครับ Vistual Library เป็นอีกหนึ่งบริการสารสนเทศ โดยจะมาแทนที่บริการ Library Anywhere นะครับ ซึ่งที่ได้งดไปแล้ว สำหรับ Vistual Library ยังคงคอนเซปต์เดิม คือการนำห้องสมุดไปบริการแก่กลุ่มนักเรียน แต่จะแตกต่างกันที่ Vistual Library นั้นไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์มากมายครับ เพียงแค่มีคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็สามารถใช้งานได้แล้ว สารสนเทศที่มีบริการใน Vistual Library นะครับ จะเป็นเนื้อหาสำหรับเด็กที่มีทั้งหนังสือความรู้และการ์ตูนเพื่อความบันเทิง โดยจะเป็นในรูปแบบของ อีบุ๊กและแอนิเมชันครับผม
ครับ ต่อมานะครับคือภาพจำลองการใช้งาน Vistual Library เมื่อเข้าสู่ตัวเกมผู้เล่นจะต้องกรอกชื่อเล่นที่ใช้ในเกม ตกแต่งตัวละคร โดยผู้เล่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนเครื่องแต่งกายภายหลังได้เสมอครับ เมื่อสร้างตัวละครแล้วผู้เล่นจะอยู่ภายในห้องสมุด โดยผู้เล่นเนี่ยสามารถเดินไปยังสถานที่ต่างๆ รอบห้องสมุดได้ มุมซ้ายบนนะครับจะแสดงเลเวลของผู้เล่นและค่า EXP ผู้เล่นจะได้รับค่า EXP ก็ต่อเมื่ออ่านหนังสือหรือดูการ์ตูนจนจบครับ ภายในห้องสมุดนะครับจะมีหนังสือและการ์ตูนแอนิเมชันสำหรับเด็กให้บริการอยู่มากมาย ซึ่งจะมาในรูปแบบอีบุ๊ก เมื่อผู้เล่นอ่านหนังสือจนจบ และตอบคำถามท้ายหนังสือถูกทุกข้อ ผู้เล่นจะได้รับค่า EXP และคอยสะสมเพื่อนำไปแลกของรางวัลได้ครับ
สำหรับผลการประเมินนวัตกรรมนะครับ ผลการประเมินนวัตกรรมอยู่ในระดับดีมาก โดยผู้ประเมินให้ความเห็นว่า โรงเรียนบางแห่งอาจขาดทรัพยากรในการเข้าถึงนวัตกรรม เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยอาจนำแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ไปให้บริการให้แก่เด็กๆ เพื่อให้เด็กๆสามารถเข้าถึงนวัตกรรมนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ